สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ วันนี้นะคะเจนนี่พาเพื่อนๆนะคะ มาคาเฟ่ชื่อดังของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ชื่อ Rock Presso นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆตามเจนนี่เข้ามาเลยค่ะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเป็น บรรยากาศของทางร้าน Rock Presso นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะประตูบานใหญ่มาก ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเดือนธันวานะคะ ทางร้านเลยตกแต่งเป็นธีม สไตล์ของ วันคริสต์มาสเดี๋ยวเราไปเลือกโต๊ะกันก่อนเลยค่ะ เราไปเลือกโต๊ะก่อนเลย โอ้ ข้างบนไม่มีใครเลยอะ ที่นี่นะคะมีโซนที่เป็นของ indoor และ outdoor นะคะ ก็คือเจนนี่ค่ะจะนั่งใน indoor แต่ว่าถ้าอย่างช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาวค่ะ ก็จะเห็นว่าเพื่อนๆที่เขามากันเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือจะเลือกโซนข้างนอก แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าที่นี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้หรือเปล่าแต่ต้องลองแอบถาม เพราะว่ามันมีพื้นที่แบบว่าเป็นสนามหญ้าเยอะอะ เดี๋ยวเรามาเลือกโต๊ะดีกว่านะคะ เราจะนั่งตรงไหนดีค่ะ เมนูแรกนะคะที่สั่งมาค่ะ คือชาคาโมไมล์นะคะ เป็นชาร้อนค่ะ แล้วก็เป็น signature ของ ทางร้าน Rock Presso ด้วยนะคะ ค่ะชาคาโมไมล์นะคะ ก็ มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ช่วยในเรื่องการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กลิ่นก็จะหอม กลิ่นคาโมไมล์หอมมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสมาในช่วงหน้าหนาวนะคะแล้วได้ทานแบบว่าเมนูร้อนนะคะ เพื่อนๆต้องชอบมาก ร้อนอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะ ร้อนอ่ะ หอมมาก
อันนี้เป็นชาทไวนิ่ง
ใช่ใช่อันนี้คือที่เนี่ยเขาใช้แบบของทไวนิ่งเลยนะ อีกเมนูหนึ่งที่กำลังตามมา ข้างล่างนี่คือเป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็ ผสมด้วย เห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะบราวนี่ มีเนื้อบราวนี่ด้วยค่ะ แล้วก็รอบๆก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีคอนเฟกนะคะ แล้วก็ส่วนไอศครีมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะ ก็คือมีรสวานิลา ช็อกโกแลตชิพสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ในส่วนข้างบนที่เขาตกแต่งมาค่ะ ก็จะเป็นของวิปครีมนะคะ เดี๋ยวเมนูที่เราสั่งมานะคะ เพื่อนๆก็จะมี 3 อย่างก็คือมีโกโก้ มีชาคาโมไมล์นะคะ ของป๊าป๊าแล้วก็โกโก้ของเจนนี่เอง แต่ว่าเจนนี่ ได้กลิ่นอันนี้หอมมาก เจนนี่ก็เลยจะชิมก่อนนะคะ หอมมากอ่ะ อย่างที่เขาแนะนำนะคะว่ามาที่ต้องทานชาร้อนนะคะ โดยเป็นชาทเวนิ่ง อะไรนะกริดคาโมไมล์นะคะ ช่วงอากาศเย็นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนั่งข้างนอกนะคะ แล้วก็จิบชาร้อนไปด้วยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบ มาเที่ยวจันทบุรีนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ จะบอกว่าบรรยากาศดีไม่แพ้กับทางภาคเหนือนะคะ หากเพื่อนๆนะคะแบบว่าอยากลองเปลี่ยนการท่องเที่ยวนะคะ จากทางภาคเหนือในช่วงหน้าหนาวนะคะ ลองมาเที่ยวจังหวัดจันทร์ดูนะคะ ว่าจังหวัดจันทร์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวในช่วงหน้าหนาวเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเจนนี่นะคะจะลองชิมที่เป็นส่วนของ Pancake นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโกโก้ร้อนค่ะ แต่ว่าเขาจะแยกในส่วนที่เป็นของ น้ำตาลมาให้เรา เติมเองด้วยนะคะ ตกใจอ่ะ มันเอียงไปแล้วอ่ะ <laughs> ตัดยังไงดี คือเนื่องจากว่ามันหนักมาก <laughs> ภารกิจวันนี้คือเราแบบว่า เรา เกือบ success นะ <laughs> แต่ว่า เรามาชิมรสชาติของตัวแพนเค้กที่ผสมเนื้อบราวนี่ก่อนนะคะ ชื่อเมนูว่า อะไรนะ เมนูว่าอะไรนะ อะไรนะแพนเค้ก Rock presso <laughs> ตลกอ่ะ ข้างในค่ะ ตัวเนื้อมันอะ เป็นแพนเค้ก แต่ในแพนเค้กอะ มันมีความนิ่ม นิ่มและกรุบกรอบของเนื้อบราวนี่ด้วย หากกินพร้อมกับตัวที่เป็นคอนเฟกอะค่ะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวอะไรอะที่ลอยอยู่ข้างบนอะ อัลมอนด์อะเข้ากันมากเลยนะ อร่อยมาก อร่อยมากอะ ขออนุญาตเลยละกัน อร่อยมาก คือเขาอะสามารถทำให้แพนเค้กแล้วก็เนื้อบราวนี่อะมันเข้ากันได้ดีมาก คือมันนิ่มแล้วก็มีความกรอบของตัวของเค้กบราวนี่ด้วย เจนนี่สั่งไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่า จะมาตัดกับตัวช็อกโกแลต เพราะว่าเมื่อกี้เขาถามว่า ตัว ขนมปังอ่ะจะเอาเป็นแบบว่าตัวราดอะไร เราก็เลือกเป็นตัวราดช็อกโกแลต อร่อยมากอ่ะ แต่เมื่อกี้เจนนี่ลืมถามราคานะ สั่งไปนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย มาแบบ สั่งสั่งสั่งไม่รู้ราคา ยังไม่รู้เลยว่าจะมีเงินจ่ายป่ะ แล้วไม่รู้ว่า ที่รับคนละครึ่งด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องแอบถาม อร่อยมาก จะบอกว่าน้ำเนี่ย น้ำราดอ่ะ อร่อยมาก น้ำราดนะคะ กลิ่นช็อกโกแลตนี่แบบว่า หอม แล้วก็ รสชาติของช็อกโกแลตอ่ะ เป็นช็อกโกแลตแท้ ช็อกโกแลตแท้เบานี่ของบราวน์อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เบรนเยียมใช่ไหมคะ อร่อยมาก เมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสายหวานนะคะ เชื่อได้เลยว่าทานคนเดียวก็ทานหมด แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ แบบว่าเป็นสาย healthy นิดนึงก็แนะนำว่าชวนเพื่อนมาทานค่ะ ร้าน Rock Presso นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ เพื่อนๆสามารถตั้งพิกัดนะคะ ก็สามารถเจอร้านนี้เลย เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านดังของจังหวัดจันทบุรีค่ะ เพื่อนๆสามารถ มาทานที่นี่ได้ตั้งแต่เช้ายัน ถึงประมาณ6โมงเย็นนะคะ นี่ค่ะก็เป็น เมนู แนะนำของที่ร้านนี้นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาส มาจังหวัดจันทบุรีนะคะ แนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆจะต้องมาที่ Rock Presso แห่งนี้นะคะ เพราะว่า อาหารอร่อยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนม หรือว่าอาหารจานเดี่ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของกาแฟและเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะ ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจเจนนี่นะคะ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่นะคะ วันนี้เจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ